สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยิ้มแห้ง เหงื่อตก เจ็บปวด เจอคำทำนาย แอฟ ทักษอร เจอคำทำนาย หมอช้าง เรียกได้ว่าการดูดวงเป็นเรื่องที่อยู่ในคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ แนวทางในการดำเนินชีวิต ล่าสุดหมอช้างทศพร หมอดูชื่อดังโพสต์คำทำนายคนเกิดวันจันทร์ ลงอินสตาแกรม ซึ่งคำทำนายมีข้อความว่า เสียสละได้มากกว่าใคร เรื่องของตัวเองมักมาทีหลัง ให้ความสำคัญกับคนรอบตัวเป็นอันดับแรก พร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่บางทีคนกลับมองไม่เห็นความดี พร้อมบรรยายแคปชั่นใต้คำทำนายว่า คนเกิดวันเสียสละได้มากกว่าใคร นางเอกสาวแอฟ ทักษอรคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่า เจ็บปวดโดนใจมากค่ะ สัญลักษณ์ขำ เหงื่อตก ก่อนหน้านี้แอฟ ทักษอรเคยให้สัมภาษณ์หลังถูกหมอลักษณ์ทักว่า ถ้าจะมีคู่ก็จะมีเจ้ากรรมนายเวร จริงๆค่อนข้างชินแล้วกับอาจารย์ลักษณ์กับอารมณ์ห่วงด้วยเข้าใจ อย่างเรื่องปิดประตูความรักไปเรื่อยๆ แอฟก็ยังแกล้งแซวอาจารย์ว่า ดูดวงหรือเป็นห่วงคะ ดูอารมณ์ว่าอาจารย์เป็นห่วง ทุกวันนี้ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องโฟกัสจริงๆ คือลูกและงาน ถ้าอย่างอื่นจะเข้ามา มีก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นไร ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ